สวัสดีครับเพื่อนๆ คือตอนเนี้ยผมมีเจ๊ไปด้วย2 คนนะครับ คือมีเจ๊เลี้ยงอะครับผมเพื่อนๆ คือ เจ๊แห่งสายสุราครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งตลาดทิพย์นิมิตกันนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเราไปเดิน
เกงในจะเข้าวิน
<laughs> คือผมเหมือนได้ตัวอะไรสัก2 ตัวมาอยู่ด้วยเพื่อนๆฮัลโหล
กูไม่น่าไปทำเขาไปเยอะเลยกู
ไม่น่าพลาดเลย
คือตอนเนี้ย
ถ้าเมียมาเห็นนี่จะหึงไหมครับ
เพื่อนๆ ผมมาโสดอยู่แล้ว ผมไม่มีเมีย พี่เขามองเลยพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรพี่เขามองไงเมียผมสวยไหมพี่ โอ้ยน่าไม่มีแต่บอก
อืม
เพื่อนๆ
เราทำไมเดินลึกจังอะ
คืออย่างงี้ นี่ เฮ้ยมึงดูคนมองดิชิบหาย พี่ขำอะไรเนี่ยโอ้ย เฮ้ยคนมองเต็มทั้งตลาด โอ้โห มึงก็เดินดีๆอย่าเดินเหมือนคนเมาเออ เฮ้ยนี่ฝากช่องได้พี่ Redsun Thailand พี่
สวยไหมพี่
ครับ FC ครับ FC FC FC
สวยไหมครับสวยไหม สวยไหมครับ
แม่งยังหล่อเลย
เดี๋ยว
โอ้โห อยากหล่อด้วย พี่กางเกงในเท่าไหร่พี่ อันนี้น่าจะประมาณตัวละ40 บาทครับ
ตลาดทิพย์เนี่ยเป็นโซนใหม่ที่เปิด มีทั้งรถ4 ล้อ2 ล้อมา meeting กันนะครับเพื่อนๆใครมา meeting เนี่ยก็คืออย่างน้อยๆก็คือมาพบเจ้าของตลาดก่อนนะแล้วเราก็มาขอกันก่อน
ก็ไม่ได้อะไรหรอก ไอ้
นี่ส้มตำร้านนี้นี่ผมบอกเลยเมียผมซื้อประจำ แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ขายแล้วไงผมว่าผมจะซื้ออยู่ ไม่เหลือเลย โอ้โห
สวยสวยไหมครับป้า
จ้า
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สาวสาวผมสวยไหมครับ
สวยค่ะ
โอ้โห
Sexy lady
อันนี้ร้านชื่ออะไรนะ
ส้มตำยำหอยใหญ่ค่ะ
ส้มตำยำหอยใหญ่ด้วยนะ
จ้า อร่อยเด็ดจ้า
นี่เพื่อนๆอะไรครับ
อร่อยที่สุดในสมุทรปราการ
อร่อยที่สุดในสมุทรปราการนะเพื่อนผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยเมียผมซื้อประจำนะฮะเมียผมจะอย่างน้อยๆวันละ 2-3 รอบแล้วเอ้ยไม่ใช่ไออาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ตอนเนี้ย คนดูทั้งมองทั้งตลาดแล้วนะเราน่าจะมาเร็วกว่านี้นะ โอ้รู้สึกไงครับตอนนี้ว่าเย็นรู้สึกเย็นๆวิงวิงงงๆไหม
โอ้โห วาบเลยครับ
พี่บอกไอ้นี่เป็นเจ้าของสเก็ตบอร์ด
ไอ ลองพูดถึงไอคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดน้องพังหน่อย นิสัยไม่ดีใช่ไหม
จะไปเผาทิ้งแล้วนะเกงใน
ไม่ใช่เขาใจดี
<laughs> เขาใจดีเขาซื้ออันใหม่ให้หนูไหม เขา ซื้ออันใหม่ให้หนูใช่ไหมแต่เขาจะไม่เอามาให้หนูหรอกเขาหลอกหนูไปงั้นน่ะ
เอาไปเล่นเอง
<laughs> เขาจะเอาไว้เล่นเอง <laughs> เขาซื้อ
ไปซื้อน้ำพาไปซื้อน้ำเนี่ย
ซื้อน้ำเถอะ
โด
ดูพี่เขามองกันไม่หยุดเลยเนี่ย อายเขา อายเขา
ไปซื้อน้ำนี่ร้านนี้ร้านนี้
เฮ้ยโซนนี้เลยยังไม่เดินเลย
เฮ้ยเขาบอกสวยสวยเข้าไปหาพี่เขาสัมภาษณ์
โอ้โห พี่เขาว่าสวยอีก ยังแหวอีก
ไม่แล้วตากล้องกูหายไปไหนอีกคนหนึ่งวะ
ตายแล้ว
ไอทีมไปไหนเนี่ย
สัมภาษณ์
พี่
นั่ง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 
เพื่อนผมสวยไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
น่ารักที่สุดเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะกัน
ค่ะ โอ้โห
อันนี้1,500นะพี่เนี่ย
อืม โอ้ยได้ชั่วคราวค่ะ
ได้ทั้งคืนเลย
ผมมีเด็กดิ้งมาฝากพี่สองคนเลย
ไปอีกหมอลำ
แจ๋ว
แย่
ตีอย่างเดียว
โอ้ยมึงไปไกลๆกูก็ได้เนี่ยพี่เขาหลอกกูมึงก็ไปหาพี่เขาดิ
ไม่เป็นไร
พี่ครับ
รักเดียวใจเดียว
ไอ้พี่แบงค์ยืมพี่ได้ไหม เปิดดี
พี่แบงค์พี่ไอพี่แฟงพี่
โอ้นางเอา
สนใจสัมผัสโลกหน่อยไหมพี่
ผมวางมือแล้วพี่
วางจากสายเหลืองใช่ไหม
วางแล้วครับ วางแล้ว
วางจากผู้หญิงหรือวางจากผู้ชาย
ไม่คือผมไม่คือ
ทั้งสองครับพี่
ทั้งสองโอ้โห
พี่เอาลงยูทูบไหม
ลงยูทูบพี่
ช่องอะไรครับไม่รู้
Redsun Thailand พี่
ก่อนเขานะครับก่อนเลย
ก้อนหน่อยก้อนหน่อยก้อนหน่อย
ก่อนไหนครับ
อายพี่เขาอายเขาพี่เขาอาย
แก้มเลยก็ได้ของแก้มเลยโอ้โห
คือ
มันตีนบักสั่งครั้ง
1,500ไหวไหมพี่1,500เนี่ย
1,500ไหวเปล่า
ผมมามีอยู่200 อะ
ไม่ใช่ เขาให้พี่1,500พี่ไหวไหม
ไปพี่เอาอย่างนี้คนละครึ่งไป
คนละครึ่งโครงการไหนเนี่ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมลงทะเบียนยังไม่ผ่านเลย
เอาโหพี่แก้วพี่เนี่ยน้ำแข็งละลายมันผมขอดูหน่อยพี่
ผมมากินปีโป้
ฮะ
นี่ครับ
คือเพื่อนๆแก้วพี่เขาปล่อยน้ำแข็งละลายซึ่งสีมันจืดแล้วเอางี้ผมมีวิธีช่วยพี่เขาแป๊บนึง
โอ้ลังหนึ่งครับ
เหลือปั่น
ยังไหนเนาะวันนี้
ไป3 ขวด
ไปพี่ผมลาแล้วพี่
รู้สึกยังไงครับวันนี้
ตอน นี้
โอ้โหแค้นประธานมากเลยครับกับแฟนประธานครับแค้นมาก
ยังไงต้องได้คืนไหม
โอ้โหต้องได้คืนแน่นอน
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวยังไงก็
นมไม่เท่ากัน
เจอกันคลิปหน้านะครับก็ สายสุราเขามีอะไรเด็ดมาให้เพื่อนๆดูแน่นอน ผมลงใน TikTok ไปหลายรอบแล้วนะเพื่อนๆเห็นเนี่ยแต่ตอนนี้อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ทาง Facebook แฟนเพจผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ไอ้เหี้ยคนอับอายไม่น่าใช่มึงแล้วไอ้เหี้ยกูเนี่ยกูเลย โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้
เราต้องอับอายด้วยกัน
ยังไงก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม